สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure กลุ่มครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับ และก็อีเวนต์ใหญ่ประจำเดือนครับ Treasure Map ได้มาเลยครับ Treasure Map ครับก็คืออีเวนต์ใหญ่ประจำเดือนนะครับที่จะมาทุกเดือนนะครับ เป็นอีเวนต์ที่แจกของรางวัลค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์ของการแข่งขันของเกม One Piece Treasure Cruise ด้วยนะครับ กาชาใหม่ครับเป็นกาชาของ Treasure Map นะครับ ซึ่งกาชาของ Treasure Map รอบนี้ครับ เป็นกาชาของ Treasure Map ซึ่งมี 6 ดาวพิเศษมาด้วยนะครับ ก็คือซันจิครับ ซันจิหมวกฟาง 56 นะครับ แล้วก็จะมีลูฟี่ นามิ ชอปเปอร์คุงนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครของในซีรีส์ของหมวกฟาง 56 นะครับ ก็มันเป็นชุดที่เลียนแบบมาจากเจอมา 66 เนาะ อันนี้คือหมวกฟาง 56 นะครับ ก็ดูค่อนข้างจะน่าสะสมมากๆนะครับ กาชานี้ไอ้ตรง rate นี่แหละ ผมค่อนข้างจะงงแฮะ rate ของกาชาด้านบนนะครับ เขาเขียนว่า 7 แล้วก็มีลูกน้ำ 5 มันถ้าจะอ่านจริงๆมันก็ต้องเป็น 7 หรือ 5% ใช่ไหม แต่ด้านล่างเขาเขียนว่า 7.5% สรุปมัน 7.5% หรือ 7 หรือ 5% อันนี้ไม่รู้แฮะ น่าจะเป็น 7.5 เนาะ rate ออกของใบแดงก็คงจะเป็น 7.5% นะครับ ซึ่งมันน้อยกว่ากาชาของพวก R3 หน่อนะ ซึ่งกาชาของ 3 หน่อนี้ก็จะหมดในวันที่ 13 นะครับ 13 นี้ก็จบแล้วนะ ซึ่งกาชานี่ครับ rate ออกอยู่ที่ 15% แต่กาชาของ Treasure แบบนั้นอยู่ที่ 7.5% นะครับ ก็ครึ่งหนึ่งของกาชาของ 3 หน่อนะครับ ซึ่งตัวละครใหม่ครับซันจิแล้วก็อานามิลูฟี่ชอปเปอร์นั้น จะเป็นตัวละครครับที่จะออกจากกาชาของ Treasure Map ได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถออกจากกาชาทั่วไปหรือออกจากตั๋วฟรีไม่มีออกนะครับ แต่ซันจิเนี่ยเอาตรงๆก็คือ <laughs> ผมไม่เชื่อว่าตั๋วฟรีจะไม่มีออกนะครับ เพราะตัวละครของ Treasure Map หรือตัวละครของพวก PVP คิสนะอะไรอย่างเงี้ยของ Super Global เนี่ยตั๋วฟรีมันก็ยังพอจะมีสิทธิ์ออกนะครับ แต่เขาเขียนว่าจะไม่สามารถออกจากกาชาอื่นได้ แต่ตั๋วฟรีนั้นไม่บอกนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าพวกซันจิ นามิชอปเปอร์ ลูฟี่นั้น ถ้าหากคุณไม่ได้เปิดกาชาของ Treasure Map กาชานี้ กาชาของ Treasure Map เดือนต่อๆไป ก็มีสิทธิ์ที่จะออกนะครับ เดือนต่อๆไปเปิดกาชาของ Treasure Map ก็มีสิทธิ์ที่จะออกไอ้พวกตัวละครของหมวกฟาง 56 เหมือนกันนะครับ ก็เดือนนี้ไม่ไหวก็เปิดเดือนหน้าก็ได้เนาะถ้าหากคุณอยากได้พวกตัวละครของหมวกฟาง 56 นะครับ กาชานี้ก็จะมา3ตู้นะครับ ตู้1ก็จะมาในวันที่ 13 10 โมงเช้าถึงวันที่ 20 10 โมงเช้า ตู้ 2 14 10 โมงเช้าถึงวันที่ 20 10 โมงเช้า ตู้ 3 ในวันที่ 15 10 โมงเช้าถึงวันที่ 20 10 โมงเช้านะครับ ตู้ 1 2 3 ครั้งแรก 30 เพชร ครั้งที่ 2 นะครับ เพิ่ม rate ของใบแดงครับ เพิ่มขึ้นเป็น 56% มันแค่เพิ่ม rate ของใบแดงนะครับ ไม่ได้การันตีนะ ไม่การันตี แต่เพิ่ม rate ของใบแดงเพิ่มขึ้นกลายเป็น 56% ก็น่าจะได้ลุ้นเยอะอยู่นะ 56% เนี่ย ครึ่งหนึ่งอะ แล้วก็ครั้งที่ 3 ก็จะได้ตัวละครครับที่เพิ่ม rate ออกนะครับ ครั้งที่ 5 12 18 23 ได้ใบแดง 1 ใบ ครั้งที่ 7 10 15 20 ได้ตัวละครของหมวกฟาง 56 1 ตัวนะครับ อาจจะเป็นลูฟี่ ชอปเปอร์ นามิจัง หรืออาจจะเป็นซันจิ 6 ดาวใหม่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เปิดครั้งที่ 25 ครับ ก็จะได้ซันจิร่างใหม่ 1 ตัวนะครับ แล้วก็กาชา ตู้หนึ่งนั้นก็จะมีบอนนี่ มีมาเจแลน มีวิวีร่างใหม่ ไคโด ซุปเปอร์ไทนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนตู้2นั้นก็จะมีซาโบ เหรอ แล้วก็จะมีเมาโก้ร่างใหม่ครับ โอเค ตู้2มีเมาโก้ครับ ตู้2เมาโต้เลย ตู้3ก็จะเป็นหนวดขาวกับแชงนะครับ ถ้าหากอยากได้แชง vs หนวดขาวนั้นก็เปิดตู้3เนาะ อยากได้เมาโก้ร่างใหม่ก็เปิดตู้2นะครับ ส่วนตู้1ก็จะมีบอนนี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถามว่ากาชานี่มันน่าเปิดหรือเปล่านะครับ ถ้าหากคุณต้องการจะหาตัวละครที่มันค่อนข้างจะ limited แล้วก็น่าสะสมมากๆ แล้วก็เอาไปคูณคะแนนของอีเวนต์ของ Treasure Map ได้ด้วย แนะนำว่าเปิดนะครับ ถ้าหากคุณไม่แบบว่าจะเอาตัวละครแบบ limited หรือตัวละครหายากเอามาสะสม แล้วก็คะแนนก็มีตัวละครที่คูณมากอยู่แล้ว อะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องเปิด ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณนะ ซึ่งถ้าหากคุณพลาดรอบนี้ไปก็เปิดกาชาของ Treasure Map ตู้หน้าก็มีสิทธิ์ที่จะออกเป็นซันจิชอปเปอร์ นามิ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะ รอบนี้ไม่ได้ รอบหน้าก็ยังมีสิทธิ์นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าหากคุณอยากสะสมจริงๆนะครับ เปิดรอบนี้ดีกว่า เพราะรอบหน้ามันจะไม่ได้เพิ่ม rate ออกของพวกหมวกฟาง 56 รอบนี้มันเพิ่ม rate ออกไง อัตราการออกมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ ถ้าหากอยากสะสมจริงๆก็เปิดเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็จะสิ้นปีแล้วเนาะ เดี๋ยวสิ้นปีก็จะมีกาชาที่น่าจะเป็นกาชา rate ดีๆกว่านี้มานะครับ ก็ถ้าหากคุณจะข้ามก็ข้ามได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็คืออีเวนต์ของ Treasure Map นะครับ Treasure Map รอบนี้ครับเป็น Treasure Map ของโซโลหมวกฟาง 56 นะครับ ก็เป็นซีรีส์หมวกฟาง 56 เหมือนกันนะ เดี๋ยวมันจะมีโซคิงแล้วก็แฟรงกี้อุซปมาด้วยนะครับ หลังจากนี้นะ โซโลหมวกฟาง 56 ครับ skill ไม้ตายก็คือล้าง buff เกราะผ่าครึ่ง 6 turn buff ให้กับสายสีเหลืองธงแล้วก็ เหลืองธง สองสายเนาะเหลืองธงนะครับ buff เอฟเฟกต์แก้วให้ 2.25 เท่า 1 turn buff โจมตีให้ 1.5 เท่า 1 turn ถ้าหากมี buff โจมตีอยู่แล้วก็จะ buff เอฟเฟกต์แก้วให้กลายเป็น 2.25 เท่า 2 turn นะครับ ถ้าหากมี buff โจมตีและ buff เอฟเฟกต์แก้วอยู่แล้วก็จะทำการเพิ่มเวลาของการ buff โจมตีและก็เอฟเฟกต์แก้วเพิ่มเติมขึ้นไปอีก 2 turn นะครับ ก็ skill ค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีนะ buff แรงด้วยแล้วก็ buff นานด้วยนะครับ2 turn เนี่ย buff แรง buff นานแถมมีการล้าง buff เกราะผ่าครึ่งได้ด้วย skill ค่อนข้างจะดีนะครับ หมวกฟาง 56 โซโลครับ ส่วนเดือนนี้ครับตัวละครที่จะคูณคะแนนก็จะมีประมาณนี้ครับ เยอะที่สุดก็คือซันจิ 6 ดาวใหม่ครับ คูณคะแนนไป 2 เท่านะครับ แล้วก็จะมีลูฟี่ชอปเปอร์นามิจังนะครับคูณคะแนนไป 1.6 เท่า แล้วก็พวกแชงหนวดขาว vs มาโก้ใหม่นะครับแล้วก็โคอาล่าตัวละครของ Treasure Map เดือนก่อนหน้านี้คูณคะแนนไป 1.4 เท่านะครับ แล้วก็คูณคะแนนไป 1.35 เท่าก็จะมีเบ็คแมนวิสตาล็อกสตาร์ หนวดดำ3ตัวแรกคือตัวละครของกาชาหนวดดำตัวฟรี กลุ่มของคาคุก็คู่จาเด็กกลุ่มของคู่จานะครับตัวฟรี ตาเหี่ยวตัวฟรีใช่ไหมเออใช่ ตาเหี่ยวตัวฟรี เลลี่ กาชา บอนนี่กาชา6ดาว อาภูกาชาโฮคินกาชาเอ็กกาชา และก็3หน่อครับลูฟี่คิดรอครับ6ดาวกาชาเบด6ดาวกาชา โคมุราสกิ6ดาวบวกกาชา โอ้โหกาชาเยอะแฮะแล้วก็มีเอสซาโบกาชา แล้วก็3ตัวหลังก็ตัวละครของกาชานะครับ โอ้โห รอบนี้ค่อนข้างจะลำบากครับถ้าหากไม่ได้เปิดกาชาในช่วงเนี้ย ผมเชื่อว่าคนส่วนมากอ่ะจะมีพวกคิดฟี่รออยู่แล้ว คนส่วนมากนะมีอยู่แล้ว โคมุราสกิก็น่าจะมีอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือพวกตัวละครอื่นๆนี่แหละ เอสซาโบหรือไม่ก็5ดาวของกาชา แต่ผมเปิดกาชามา5ดาวกาชาไม่ออกเลยนะ อันนี้ก็ลำบากเลยนะ รู้สึกว่าเดือนนี้มันจะลำบากมากๆนะครับเพราะตัวละครส่วนมากที่คูณคะแนนเนี่ยจะเป็นตัวละครของกาชาซะมากกว่านะครับ และก็นอกนั้นครับก็คือเป็นตัวละครฟรีเนาะ คูณคะแนนไป 1.2 เท่าตัวฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็6ดาวอื่นๆครับที่คูณคะแนนไป 1.2 เท่าก็จะมีหนวดดำ2พลังโมเลีย6ดาวนะครับ ครักเกอร์6ดาวบวกด้วย เท่านี้ครับ ไม่มีมาเจแลนฮะ มีแค่โมเลียหนวดดำแล้วก็ครักเกอร์3ตัวนะครับ3ตัวนี่ก็1 2 3ตัว4 5 6 7 8 9 6ดาวตั้ง9ตัวครับรอบนี้ครับ รอบนี้ผมคิดว่าเขาเน้นตัวละครของกาชามากๆนะครับยังไงก็ สู้ๆเนาะ <laughs> รอบนี้น่าจะเดือดนะครับข่าวสารก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการ login ครับ login ทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่13ครับ13ถึงวันที่27เดือนหน้านะครับก็ได้เพชรไปทั้งหมดก็คือ56เม็ดนะครับ ข่าวสารประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงไหมฮะสวัสดีครับ